โอเคแม่ก้อยเก็บใส่เสื้ออย่างนี้เพื่อน <laughs> ไม่ได้เอาตะกร้ามา นี่ เก็บสดๆจากต้นเลยทุกคน
ฝรั่งกิมจูสวนหนูเองค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะทุกคนนี่ พามาที่สวน โอ้ เสียงพ่อกุ้งอ่ะเรียกแม่ก้อยอ่ะโอ้ มาบุก บุกสวน แม่ก้อยด้านหลังนะคะ เอ๊ น้องกิ๋วข้ามไปได้ไงลูกโอ้ข้ามสะพานมาเหรอคะ อ๋อ โอ้ข้ามสะพานไปกัน อ๋อ อ้าวแม่ก้อยข้ามมาแล้วค่ะข้ามจากตรงสะพานคอนกรีตค่ะทุกคน <laughs> มาเลยมาเลยมาบุกนะคะ บริเวณสระด้านหลังนะมุมนี้เราก็ไม่เคยถ่ายให้ เอฟ ซี หลายคนดูเลย โอ้ น้องกิวเป็นไงคะ อยู่ไปตรงนู้นแล้ว สระตรงนี้เราเป็นสระรูปหัวใจค่ะทุกคน ไปเพื่อนๆดูโอ้เดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็นอ่ะเอาเท่าเดิมเอาเท่าเดิม <laughs> อืม ไหนคะ ไหนคะ ไหนนะดูเขาเดี๋ยวพ่อกุ้งพ่อกุ้งบอกมานะ อ๋อ อ๋อสะพานสะพานอันนั้นน้องกิ้วเก่งจังเลยลูก เก่งกว่าคุณแม่อีกอะไม่ไม่กลัวเลยอะเก่งจังเลยลูก อ๋อ อ๋อ อืม ไหนไข่ต้มไข่ตุ๋นไหนไข่ต้มไข่ตุ๋นบอกเพื่อนๆดิอันนี้ไข่อะไร อันนี้ไข่อะไร ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเพื่อนๆเนี่ยไข่อะไรนะไข่ตุ๋น อ่า นะคะ
มีต้นกระบองเพชร
อีตรงกระบอกไหน ใช่
เหมือนเหมือนเหมือนบัว ไม่ใช่ปะการัง เหมือนต้นกระบองเพชรมาก
ไหนไหนบัวอยู่ไหนบัวบัวอยู่ไหนบอก เอฟ ซี ซิบัวอยู่ไหนบอก
ตรงนู้น
ตรงไหนคะพา เอฟ ซี ไปดูสิ บัวเป็นบัวเป็นบัวแดงนะทุกคน อืมมีสามกอขึ้นอยู่หนึ่ง สองสามบัวแดงบัวแดงเดี๋ยว เอฟ ซี เห็นไหมเพื่อนเพื่อนเห็นไหมคะ เพื่อนที่น่ารักบัวแดงไม่ก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดู อืม อ๋อ โอ้ดูดูดูร่องท้องร่องตรงนี้ ตรงนี้เราเป็นสารูปหัวใจหันหลังกลับมา สารูปหัวใจตรงนี้ก็เป็นตรงที่ว่าแม่ก้อยมาถ่ายคลิปบ่อยตรงนี้เหมือนกัน ไม่เห็นแล้วอ่ะคือน้ำปีนี้น้ำขึ้นดีมากนี่มีสะพานเดี๋ยวเราจะเดินกลับตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะเดินกลับตรงนี้นะทุกคน เดินกลับทั้งๆที่ไม่เห็นสะพานเนี่ย ตรงนี้จะเป็นจุดที่ ถือว่าลึกทุกปีปลาจะอยู่ตรงนี้เยอะมากเพราะว่าตรงนี้จะลึกที่สุดในสวนลึกที่สุดก็ไม่เท่าไหร่หรอกแค่เท่าไหร่นะคุณพ่อ สองเมตรเอง แต่ด้วยระดับน้ำเนาะพอระดับน้ำมันขึ้นมาอีกมันก็ บวกบวกเหมือนกันนะ <laughs> นี่ สวยมาก ว้าว โอ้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  <laughs>
ลิงออลงมาถ่ายรูป
โอ้ไหนคะ
นี่
มามามาไปละไปละผู้สาวไปละ นี่ต้นไผ่ต้นไผ่ปลูกเมื่อ เมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะพ่อ อ๋อปีเดียวปีเดียวอ่ะน้องกิ๋วยืนหน่อยให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าไซส์ไหน โอ้ทนจริงๆนะตรงนี้นะโอ้สูงมาก ปีเดียวเองอะ สูงมาก แตกลำมาเท่าไหร่แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหเป็นสิบเป็นสิบลำคน นี่ตรงนี้แค่ แค่นาที่เพื่อนๆเห็นนะ ว้าว สบายใจ เดินไปตรงไหนก็สบายใจ ดูดูเขาเข้าไปกันแล้วเข้าไปกันแล้วเข้าไปกันแล้วมันลุ้นมันลุ้นคือคุณคุณจะไม่เห็นสะพานนะคะ คุณจะไม่เห็นสะพานเพราะน้ำมันขึ้นถือว่าปีนี้ปีนี้น้ำเต็มตลอดทั้งปีเลย ตามมาพะนะเอาลุ้นลุ้นลุ้นมาลุ้นมาลุ้น ข้ามสะพาน ข้ามสะพานที่ ที่ไม่เห็นสะพานคุณพ่อคุณแม่แนะนำว่า คุณพ่อควรจะเอากล้องคุณแม่ไป ได้ไหมคะคุณพ่อทำได้ไหม ได้มา เอาเอากล้องไปค่ะเอากล้องไป ไม่ต้องห่วงคุณแม่ เมื่อกี้จับมือคุณแม่ก่อน เอากล้องไปเอากล้องไป เอาละครับ ป้าต้อยจะเป็นผู้ข้ามสะพานที่ไม่เห็นสะพาน มันไม่เห็นสะพานจริงๆนะเนี่ยทุกคน
เดินสักขุนเลย มองไม่เห็น
แล้ว
ขายังไม่ถึงเลย
อ้าวป้าต้อยจะรอดไหมรอดแน่นอนนะทุกคน
ได้
รอดได้รอดได้
นี่เราต้องหันข้างนี้เพราะเราถนัดด้านนี้
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
อย่างนั้นเลยเหรอ
ข้ามสะพานที่ไม่เห็นสะพานมา น้องจิ๋วอ่า ก้อยขึ้นแล้ว น้องจิ๋วไล่ต่อไป ขึ้นแล้วว้าว เอาแม่ก้อยไล่ต่อไป
ไม่ถอดรองเท้าเลยแม่
เอาถอดรองเท้าดีกว่าเหรอคะ
สัมผัสจะได้
จ้าจ้า
สัมผัสเท้าของเราจะได้
เนี่ยมันดูดรองเท้ามันดูดดูดตม ข้ามสะพานไม่เห็นสะพาน
มาน้องเกียวมาลูกมา
มาเลย ลงครับ
จริงๆมันเห็นละเดินไปเดินมาจนขุ่นละ
ได้แล้ว นี่เอาสำเร็จสำเร็จทุกคน เราทำได้ โอ้ฝรั่งค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่ก้อยเด็ด ไปกินเลยค่ะทุกคน นี่ ฝรั่งฝรั่งโอ้เยอะมากเลย โอ้ดกมากดกมากโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ลูกนี้ลูกนี้ เด็ดเลยค่ะเด็ดเลย โอ้ ลูกใหญ่ๆก็มี นี่แม่ก้อยจะเด็ดไปกินพอประมาณนะคะเพื่อนๆค่ะอย่างนี้เลยโอ้เด็ดสดๆเลยโอ้ จะลูกใหญ่ๆอ่ะโอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าแม่ก้อยวางก่อนวาง โอเค โอ้ลูกใหญ่เยอะมากทุกคนเด็ด ฝืนฝืนฝืนขึ้นนะคะฝืนขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้ เด็ดเด็ดหักขึ้นนะคะหักขึ้นฟ้าน่ะ มีอีกไหมแม่ก้อยดู อ่าเยอะเลยอ่ะ เอออีกต้นหนึ่งก็มี โอ้ เยอะเยอะเยอะ โอเคแม่ก้อยเก็บใส่เสื้ออย่างนี้ <laughs> ไม่ได้เอาตะกร้ามานี่ เก็บสดๆจากต้นเลยทุกคน
ฝรั่งกิมจูสวนหนูเองค่ะ ฝรั่งกิมจูสวนหนูเองค่ะ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะจ๊ะ ถ้าชอบ ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ นี่พาเข้าสวนชมนะคะ แสงตะวันยามเช้าเก็บผลไม้นะคะ แล้วก็ลุยสวน <laughs> ด้านหลังนะคะ ที่ไม่เคยพาไปสักทีนะคะบ๊ายบาย ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยความสดใสความมีพลังนะคะ เป็นหนุ่มเป็นสาวเสมอเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดกาลนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ บ๊ายบาย <laughs> ไปก่อนนะคะทุกคน พาชมธรรมชาติที่สวนค่ะ ว้าว ชื่นใจดูธรรมชาติดีดี